สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ คลิปวิดีโอนี้เรามากันในหัวข้อ คุณเป็นคนดวงดีแค่ไหนนะคะ หรือคุณเป็นคนโชคดีแค่ไหนนั่นแหละเนาะ คลิปนี้นะคะ เราจะมีลูกบอลมหาสนุกนะคะ ในช่วงใกล้ๆวันที่จะมีการหมุนลูกบอลเนี่ยนะคะ เราก็จะมีตัวเลขสนุกๆมาให้ทุกคน ได้ ลองเอาไปเป็นเลขนำโชคนะคะสำหรับวันนี้เรามีลูกบอลให้ทุกคนนะคะ เลือก2ลูกเนาะก็คือลูกบอลสีขาวนะคะ แล้วก็ลูกบอลสีชมพูนะคะ เราจะให้เวลาเพื่อนๆเนี่ยเลือก 5 วินาทีนะคะ แล้วเรามาดูกันว่า คนที่เลือกแต่ละลูกบอลเนี่ยนะคะ ก็คือคุณเนี่ยเป็นคนโชคดี เป็นคนโชคดี เป็นคนดวงดีแค่ไหนกันนะคะ เราให้เวลา 5 วินาทีค่ะ โอเคค่ะ 5 วินาทีผ่านไปแล้วเร็วมาก <laughs> เรามาเริ่มกันที่ คนที่เลือกลูกบอลสีขาวนะคะ ลูกบอลสีขาว ชาวลูกบอลสีขาว คุณมีดวง ดีแค่ไหนนะคะ เรามาดูกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดี คนที่เลือกลูกบอลสีขาวนะคะ เรามาดูกันว่าคุณเนี่ยเป็นคนดวงดีแค่ไหนนะคะ ในช่วงนี้เนาะ คุณเป็นคนดวงดีแค่ไหนกันนะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ วันนี้เราใช้ไพ่ Wisdom Oracle นะคะ ในการเปิดทางเปิดโชคแล้วกันเนาะ คนที่เลือกลูกบอลสีขาวเป็นคนดวงดีแค่ไหนกันคะ วันนี้เราใช้ เรานึกถึงอำนาจบารมีของพ่อท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็ องค์ ยักษ์แม่ใหญ่นะคะ ที่วัดนางตะเคียนเนาะ คุณเป็นคนดวงดีแค่ไหนกันนะ Healing ค่ะ Transition อุ๊ย มีไพ่หนึ่งใบอยากออกมา Discernment นะคะ การความฉลาดการหยั่งรู้เนาะ คุณเป็นคน ที่ไม่ว่าจะเจอกับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือเป็นคนที่เป็นคนมีความเขาเป็นคนว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไร อยู่ดีๆลิ้นก็พันกัน เขาเรียกว่าเป็นคนที่เป็นคน มีดวงแบบฟลุกๆนะคะ หรือบางทีแบบ ก็ไม่ได้ฟลุกนะ เหมือนคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเซนส์นะคะ เป็นคนเซนส์ชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนเซนส์ชัด เป็นคนแบบ ฝันชัด เป็นคนแบบ แอบมีความแบบมี เขาเรียกว่าอะไรอะ ลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่นยำอะไรอย่างเงี้ยค่ะในบางคนเนาะ แล้วก็เป็นคนที่สามารถ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ค่อนข้างดีนะคะสำหรับคนที่เลือกลูกบอลสีขาวเนาะ เรามาดูไพ่ Oracle กันดีกว่าค่ะว่า ดวงของคุณเนี่ยจะดีแค่ไหนนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าเหมือนคุณก็เป็นคนที่ มีดวงที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็บวกกับว่า เซนส์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความฝันหรืออะไรอย่างเงี้ยของคุณเนี่ย คือมันค่อนข้าง จะแม่นยำ จะแบบ เหมือนคนอย่างรู้อะ เหมือนคนแบบ แค่คิด เฮ้ยมันตรงว่ะ อะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย คุณเป็นคนดวงดีแค่ไหน คุณเป็นคนดวงดีนะ บางคนได้โชคแบบ บางทีแบบเดินทางหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ดีๆก็จะได้สิ่งดีๆอย่างเงี้ยมาตลอด บางคนก็คือได้โชคนั้นมาจากฝันนะคะ ไพ่ ใบนี้หมายเลข18นะคะ 18 คือเลข8ก็คือเรื่องเงินนั่นแหละ คิดแต่เรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย มีใครบ้างไม่คิดเรื่องเงิน จริงๆคำทำนายนี้ไม่ต้องทำนายก็ได้นะคะว่าคิดเรื่องเงิน ใครก็คิดเรื่องเงินกันทั้งนั้นนะจ๊ะ เป็นคนที่ พอเวลา พอคุณเป็นคนมีโชค เป็นคนมีดวงอะค่ะ พอคุณได้รับอะไรมา คุณก็จะสะสมมันไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย สะสมมันไป ค่อยๆเติม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆเติม แล้วก็แบบ เหมือน คุณเป็นคนที่คอยหมั่นเติม พูดง่ายๆคือ คนที่จะดวงดีเนี่ย มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะแบบ อุ๊ย อยู่ดีๆดวงดีขึ้นมาอะไรอย่างงี้เนาะ คือบางทีเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเก่า หรือบุญใดๆก็ตามที่คุณเคยสั่งสมมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันสว่างไสวไปหมด คือแบบ จากที่เคยแบบมันดวงมันจะแย่มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบจะหนักที่สุด อย่างสมมุตินะ สมมุติว่ามีใครคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมมุติว่าเป็นนางสาวอะไรดี นางสาวดอกดาวเรือง นางสาวดอกดาวเรืองเนี่ย บังเอิญว่าจริงๆแล้วเนี่ยดวงหนักถึงขั้นจะโดนรถชน รถชนขาหักอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าด้วยบุญหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ คุณสั่งสมมาค่ะ มันจะทำให้แค่แบบคุณอาจจะแค่ฟกช้ำอะไรประมาณนี้เนาะ คือดวงของคุณมันก็จะเป็นลักษณะประมาณแบบ เหมือนทุเลาให้มันเบาลงอะค่ะ อะไรที่มันควรจะหนักมันก็จะเบาลงอะไรอย่างนี้ เนาะ เรา ถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภนะคะ คุณจะเป็นคนที่ได้โชคลาภจากแบบ อาจจะเป็นการเดินทางนะคะ อาจจะเป็นแบบได้โชคจากการเดินทาง หรือบางทีเนี่ยได้โชคจากคนทางไกล โชคจากคนทางไกล ได้โชคจากความฝันนะคะ จะเป็นอย่างนั้นไป คุณเป็นคนฝันแม่นเหมือนกันเนาะ แม่นเลยแหละ คือถ้าฝันแล้วแบบเหมือนเป็นลักษณะของที่อะไรที่มันไม่ค่อย ฝันไม่ค่อยดีอะค่ะ เป็นฝันที่ไม่ค่อยดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ย คือคุณก็จะได้โชคเลย ฝันร้ายกลายเป็นดีนะคะ หรือบางคนได้โชคจากการเดินทางนะคะ หรือจะเป็นโชคจากทางไกล โชคนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย โดยส่วนใหญ่นะคะ ประมาณ 70-80% ของคนที่เลือกลูกบอลสีขาวเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นโชคที่มาจากเพศ เป็นเพศแม่ค่ะ เป็นผู้หญิง หรือว่ามีลักษณะความเป็นเพศแม่ ความเป็นผู้หญิง อาจจะเป็นทราน เป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้ เป็นได้หมดค่ะ ที่หัวใจของเขาเป็น อุ๊ย หัวใจของเขาเป็นผู้หญิงนะคะ เรามาดู ลูกบอลหรรษาของเรากันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้ เนาะ วันนี้เนี่ย จะมีการสุ่มได้ลูกบอลอะไรนะจ๊ะ แต่บอกไว้ก่อนนะคะว่าถ้าคนที่เลือกลูกบอลสีขาวอยากเสริมดวงหรือเสริมบารมีหรือเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำให้ดวงเราแข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือให้หมั่นเติมบุญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ ทำบุญปกติทั่วไปหรือจะเป็นการ สวดมนต์นั่งสมาธิหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าบางคนไม่สะดวกจริงๆ ไม่สะดวกจริงๆ หรือแบบโอ้ฉันนั่งฉันก็ง่วงแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแนะนำเป็นวันพระนะคะ จะพระเล็กพระใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แล้วแต่ความสะดวก แล้วแต่ความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความขยันเนาะ แล้วแต่ความขยันหมั่นเพียร บางคนบอกว่า เคยทำแล้วชีวิตมันดีขึ้น ค่อยๆแบบ อย่างน้อยถ้าแบบไม่โชคดีเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ลำบากถึงขั้นต้องแบบเป็นทุกข์อะไรขนาดนั้นนะคะ คือเหมือนมันจะทำให้ชีวิตมันราบรื่นขึ้น ทำอะไรมันก็สะดวกขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ ลูกบอลหรรษาของเรากันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไพ่แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเคค่ะ กลับมาแล้วพร้อมกับลูกบอลหลากสีนะจ๊ะ วันนี้เรามีตัวเลขเรียกว่าเป็นตัวเลขนำโชคแล้วกันเนาะให้กับคนที่เลือกลูกบอลสีขาวนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าตัวเลข2ตัวของคนลูกบอลสีขาวเนี่ย คือ ตัวอะไรนะคะ เรา มีลูกบอลในนี้อย่างที่บอกนะคะ เรามีลูกบอล3ชุดสำหรับคนที่ตามเรามาตลอดเนาะ เรามาดูกันดีกว่าว่าจะได้ลูกบอลสีอะไรนะจ๊ะ ได้ลูกบอลสีเหลืองค่ะ และลูกบอลสีฟ้าได้แล้วนะ ครบ2ลูกแล้วนะคะ นี่ และลูกบอลสีเหลืองกับลูกบอลสีฟ้านะคะ เรามาเปิดกันดีกว่าค่ะ อุ้ย ได้เลข6ค่ะ ได้เลข7จ้า สำหรับคนที่เลือกลูกบอลสีขาวนะคะ คุณได้เลขนำโชคเป็นเลข6ค่ะ แล้วก็เลข7ค่ะ สำหรับคนลูกบอลสีขาวนะคะ ก็ขอให้ ช่วงนี้นะคะ ขอให้ เสริมดวง หรือว่าเสริมบารมี เสริมบุญอะไรอย่างเงี้ย เติมบุญเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะให้แบบชีวิตมันราบรื่น แล้วก็ ในเรื่องของ ความสภาพคล่องทางการเงิน หรือสภาพคล่องทางอะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนติดขัดอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอให้มันผ่านไปได้ด้วยดี เพราะว่าคุณได้ไพ่ Healing นะคะ ก็คือการเยียวยา การรักษา การทำให้แบบทุกอย่างมันดีขึ้นโดยแบบ ถูกวิธี แล้วก็แบบว่าเป็นวิธีที่ถูกต้องอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะ ชาวลูกบอลสีขาวเนาะ ก็ขอให้เชื่อในความฝันนะคะ ขอให้เชื่อในความฝัน แล้วก็ สิ่งที่ ทริคที่เราบอกไปก่อนหน้านี้เนาะ ว่าใครจะเป็นคนนำโชคนั้นมาให้คุณนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วนะ ชาวลูกบอลสีขาว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลูกบอลสีชมพูนะจ๊ะ คนที่เลือกลูกบอลสีชมพู เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าไพ่ Wisdom เนี่ยต้องการบอก อะไร กับ คนที่เลือกลูกบอลสีชมพูนะคะ ก็คือในหัวข้ออย่างที่เราบอกเลยค่ะว่า คุณเป็นคนดวงดีแค่ไหนนะคะ คุณเป็นคนดวงดีไหมนะโหย คุณเป็นคนที่แบบ มีทางเลือกอะค่ะ มีการที่แบบต้องเลือกต้องตัดสินใจ เป็นคน เรียกว่า ใช้ชีวิตอยู่กับ ความเป็นจริงอะ มากกว่าการที่จะ เอาตัวเองไปอิงกับคำว่า ความเชื่อหรือดวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคือคุณค่อนข้าง เชื่อในตัวเอง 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 แทบจะเชื่อในตัวเอง มากกว่า คนนั้นดวงดี คนนี้ดวงไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนอยู่กับความเป็นจริงอะ เหมือนอยู่กับความเป็นจริง แล้วก็แบบ ที่ตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือค่อนข้าง ใช้ตัวเองเป็นหลัก จะไม่ค่อยแบบใช้ดวงหรืออะไรพวกเนี้ย เข้ามา ถามว่าดวงคุณดีไหม คุณเป็นคนดวงดีไหม คุณเป็นคนที่ ตัดสินใจตามตัวเองอะดวงดีปะ คือเหมือนดวงของคุณก็คือตัวคุณเอง ดวงของคุณก็คือตัวคุณเองค่ะ คือมันจะเป็นอะไรที่พอคุณตัดสินใจอะไรแล้วอะค่ะ มันเป็นอะไรที่เป็นตัวคุณเลยแล้ว ดันบังเอิญว่าแบบโชคดี โชคดีไปอีก โชคดีแล้วก็แบบเหมือนกับว่า แต่บางทีเนี่ย คือคนที่เลือกสีชมพูลูกบอลสีชมพูอะค่ะ เหมือนกับว่ามันเป็นสองทางเลย คือคุณเป็นคนที่ใช้ตัวเองในการตัดสินใจแล้ว คือถ้าดีก็คือดีมาก แต่ถ้าคือร้ายก็คือร้ายแบบชนิดที่ว่าคือคุณรู้สึกเสียดายที่ตัดสินใจแบบนั้นไปเลย เลยเป็นคน ถามว่าดวงดีไหม ก็ ถ้าเทียบกับลูกบอลสีขาวอะเราไม่เทียบไกลแล้วกัน เราเทียบกับลูกบอลสีขาว คือลูกบอลสีขาวอะค่ะ คือ จากที่เขาจะหนัก เขาก็เหมือนมีอะไรมายั้งไว้ แล้วแบบไม่ให้มันหนักเกินไป แต่สำหรับคนที่เลือกลูกบอลสีชมพูเนี่ย คือเหมือนแบบ คือต่างกันตรงที่ว่า คือถ้าหนักก็คือหนักเลย หนัก แล้วก็ แต่คุณก็ไม่โทษใครนะ คุณก็โทษตัวเอง เพราะว่า รู้สึกว่า มันคือเหตุและผลของตัวฉันเองที่มันเป็นแบบนี้เนาะ เรามาดูไพ่ Oracle ดีกว่าค่ะว่าต้องการ บอกหรือตอบคำถามว่าคุณเนี่ยเป็นคนดวงดีแค่ไหนกันนะ เห็นไหม คุณเป็นคนที่ต้อง ทำอะไรหรือว่าแก้ไขอะไรเงี้ยด้วยตัวเองตลอด คือถามว่าดวงดีไหม อาจจะดีในบางเรื่องหรือบางช่วงเท่านั้นอะไรเงี้ยค่ะ เห็นไหม คือแบบมันมีการแบบโดนเอาเปรียบอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเทียบกับความดวงดีอะ คนสีขาวอะดวงดีนะ ดวงดี ถ้าเทียบกับคนสีชมพู สีชมพูเนี่ยดวงไม่ดีเท่าสีขาว แต่ คนสีชมพูเนี่ยเวลาล้มคือล้มอย่างมีสติอะค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้าง ก็เราก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะว่าคุณเป็นคนที่เชื่อในตัวเอง เวลาแบบ จะ ทุกข์ก็คือทุกข์แบบทุกข์จริงๆ ชอบโดนเอาเปรียบ ชอบแบบ โดนเอาเปรียบ โดนเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนโดน โชคชะตาเหมือนกลั่นแกล้งคุณนะคะ โชคชะตาเหมือนกลั่นแกล้งคุณ เหมือนแบบ เหมือนให้คุณต้องเป็นแบบนี้ ดวง ดวงคุณโดนขัดแทบทุกอย่างเลยนะ จริงๆโดนขัดแทบทุกอย่างบางทีมีการแบบ ป่วยผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ หมอก็มองไม่ชัดบ้างหมอก็ทำผิดที่ หรือลืมอะไรไว้หรือทำผิดพลาดอะไรวินิจฉัยผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจะเป็นลักษณะประมาณนั้น ถ้าเทียบกันแล้วความ คนหนึ่งดวงดีคนหนึ่งก็ถึงไม่ถึงกับซวยแต่ก็ มันเป็นวัฏจักรของคนอะเนาะมันไม่มีใครดวงดีตลอดเวลานะคะ ก็อย่างที่บอกแต่คือเหมือนกับว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ดวงมันไม่ได้เกื้อหนุนกับชีวิตทั้งหมดอะเหมือนโดนคอยโดนเอาเปรียบโดนแบบ โดนเบียดเบียนโดนแบบบางคนเนี่ยถึงขั้น ซวยถึงขั้นโดนโกงอะ โดนโกงจนต้องแบบ หมดเนื้อหมดตัวแล้วแบบฉันต้องมานั่งใช้หนี้หรือแบบ ต้องมานั่งทุกข์นั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับคนที่เลือกลูกบอลสีชมพูเนี่ย การเสริมดวงของคุณนะคะเสริมดวงหรือ ช่วยทำให้ บุญของคุณเนี่ยมันเพิ่มขึ้นละกันบุญของคุณมันเพิ่มขึ้นนะคะก็คือ แนะนำให้คนที่เลือกลูกบอลสีชมพูนะคะทำบุญที่เป็นในลักษณะของ การ ทำบุญที่เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอะให้แสงสว่างอะค่ะให้แสงสว่างกับ ให้แสงสว่างกับสิ่งที่กับสถานที่หรือสิ่งที่ชีวิตเขากำลังมืดมนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นการเปิดทางหรือเป็นถ้าเป็นในความเชื่อหรือความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนกับว่าอะไรที่มัน มืดมนอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะคุณก็เข้าไปเติมเต็มให้มันแบบ ดูสว่างไสวอาจจะเป็นการถ้าคนที่ไปวัดอยู่แล้วอาจจะเป็นการแบบ ถวายเทียนถวายหลอดไฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือจะเป็นการแบบบริจาคเป็นแสงสว่างให้กับสถานศึกษา หรือเป็นการเปิดปัญญาความรู้ให้กับเด็กๆหรือโรงเรียนยากไร้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือบางคนเนาะเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือเป็นคนชอบอ่านหนังสือเป็นคนชอบอ่านอะไรอย่างงี้อยู่แล้วนะคะก็ มันจะมีแอปพลิเคชันอะนะคะที่เอาไว้อ่านหนังสือให้กับคนตาบอด เพื่อนๆก็สามารถไปทำตรงนั้นนะคะเพื่อ เสริมบุญบารมีของเราเนี่ยให้ ทางของเราหรือชีวิตของเราเนี่ย มันโล่งขึ้นสว่างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางทีเนี่ยเห็นใครที่แบบโดนเอาเปรียบอยู่หรือ รู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าอะไรที่คุณพอช่วยได้บ้างแล้วทำให้เขาสามารถ ดำเนินชีวิตไปได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเข้าไปช่วยได้ แต่คุณไม่ต้องเข้าไปเป็นตัวหลักก็ได้ค่ะ คืออาจจะแค่เข้าไปร่วมอะไรอย่างงี้เนาะ โชคของคุณมาจากไหน ถ้าในเมื่อ คิดว่ามันอับโชคขนาดนี้ โชคควรมาจากไหนดี โชคนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจาก ทะเบียนรถ มาจากทะเบียนรถ มาจาก เขาเรียกว่า อยู่ดีๆมีคนเดินเข้ามาบอก หรือแบบ จะมีคนเข้ามาบอกอะ อยู่ดีๆมีคนเข้ามาบอก อยู่ดีๆก็มีคนเข้ามา ให้โชคให้ลาภกับคุณอะไรอย่างนี้นะคะ โชคเนี้ยมาจากบุคคลที่แปลกหน้า บุคคลที่แปลกหน้า บุคคลที่ไม่เคยรู้จักหรืออาจจะไม่ค่อยได้คุยกันนะคะ อยู่ดีๆเขาก็แบบ แบบพอใกล้วันเขาจะหมุนลูกบอลอะไรอย่างเงี้ย คนนี้ก็แบบทักมา หรือว่าอยู่ดีๆเราก็เห็นโพสต์ของคนคนหนึ่งในโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าแบบ อุ๊ย คนนี้เขาโพสต์อันนี้ลงอะ อะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะ ตามเขา ตามเขาแล้วกันนะคะ ตามเขาแล้วคือเราก็อาจจะได้โชคจากเขา ซึ่งเขาเป็นใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย แล้วไม่ค่อยได้คุยกัน หรือเป็นคนที่ค่อนข้างห่างๆนะคะ เอาเป็นว่า คนลูกบอลสีชมพู ถ้าคุณอยากจะมี โชคจริงๆนะคะ หรืออยากจะลองเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ย เป็นในเรื่องของตัวเลขนะคะ ก็คือให้ดูที่ทะเบียนรถ บางคนก็อาจจะดูที่ความฝันก็ได้ บางทีแบบเป็นคนที่เสียไปแล้ว แล้วมาเข้าฝันบอกคุณนะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ในอีกบุคคลที่จะมาบอกคุณได้ หรือแบบมาให้โชคกับคุณก็คือเป็นคนแปลกหน้า คนแปลกหน้าหรือใครก็แล้วแต่ที่นานๆคุยกันทีอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะเห็นจากตรงนั้นมาอะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีตัวเลขนะคะ ตัวเลขมหาสนุก ลูกบอลมหาสนุกของเรานะคะ วันนี้เราจะจับให้2เลขเหมือนเดิมนะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ กลับมาแล้วจ้า มาพร้อมลูกบอลหลากสีของเราเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะจับให้เพื่อนๆนะคะ ทั้งสองลูกบอลทั้งสองสีนะคะ คนละ2ลูกนะคะ เอาไปเป็นตัวเลขนำโชคแล้วกันเนาะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าคนราศีว่ะ คนลูกบอลสีชมพูเนี่ย จะได้ตัวเลขอะไรบ้างนะจ๊ะ ได้ลูกบอลสีเขียวค่ะ เราไม่ได้ดูนะ ต้องบอกก่อนว่าตอนที่เราจับเราไม่ได้ดูนะ ได้ลูกบอลสีฟ้า ได้ลูกบอลสีฟ้าอีกแล้ว เรามาดูกันค่ะว่าในลูกบอลทั้งสองสีนี้นะคะ มีตัวเลขนำโชคให้กับคนลูกบอลสีชมพูคือเลขอะไร อุ้ย ได้เลข1ค่ะ ได้เลข7ค่ะ คนที่เลือกลูกบอลสีชมพูนะคะ เราสุ่มได้ตัวเลขนำโชคเป็นตัวเลขเลข1ค่ะ แล้วก็เลข7นะคะ ขอให้ คนลูกบอลสีชมพูเนี่ย หมั่นเติมบุญนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร อยู่กับ ไม่ต้องบอกหรอกว่าอยู่กับความเป็นจริง เพราะคนลูกบอลสีชมพูเขาค่อนข้างอยู่ความเป็นจริง แอบมีความใจใหญ่ใจนักเลงนิดนึงอะเนาะ แอบมีความใจใหญ่ใจนักเลง เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองคิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับคุณแล้วคำว่าดวงก็คืออยู่ที่ตัวเอง คุณคิดอย่างนี้เสมอ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คนลูกบอลสีชมพูสิ่งที่เราจะฝากไว้ นอกจากการบอกให้เติมบุญนะคะ ก็คือ ขอให้ตัวเลข2ตัวนี้เป็นตัวเลขนำโชคให้กับคุณนะคะ เผื่อบางคนที่แบบกำลัง ทุกข์มีปัญหาเรื่องเงินอยู่อะเราพูดตรงๆนะ มีปัญหาเรื่องเงินอยู่ก็ ขอให้ บารมีของพ่อท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ ยักษ์แม่ใหญ่วัดนางตะเคียนนะคะ ขอให้บารมีของพ่อกับแม่เนี่ยช่วยคุ้มครองแล้วก็ปัดเป่า สิ่งไม่ดีให้กับคนที่เลือกลูกบอลทั้งสองลูกนะคะ แต่ว่าช่วยดูแลคนลูกบอลสีชมพูเป็นพิเศษหน่อยนะคะ เพราะว่าเหมือนจะแอบเจอชีวิตที่ค่อนข้าง หนักหน่วงกว่านิดหน่อยนะคะ ตรงที่ว่าอาจจะโดนเอาเปรียบโดนโกงอะไรอย่างนี้นะคะ ขอให้บุญบารมีของพ่อกับแม่นะคะ แผ่ไพศาลมาถึงคนลูกบอลสีชมพูเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอให้ตัวเลขที่ทุกคนลองหยิบไป บางคนอาจจะแบบเอา2กองนะคะ เอา ตัวเลขนำโชคของลูกบอลสีขาวแล้วก็ลูกบอลสีชมพูเนี่ย เอามาพิจารณาดูนะคะ แล้วเอามารวมๆกันดูอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เอาไปนำโชคได้อีกแบบนึง ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีเงินเข้ากระเป๋าเยอะๆนะคะ ขอให้ ทุกวันที่1แล้วก็วันที่16เนี่ยขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินเต็มกระเป๋า มีเงินถุงเงินถังนะคะ ขอให้ดวงเฮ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 งค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ